เราจะเป็นกระต่ายก่อน เราจะเป็นกระต่ายก่อนนะ
อ่าเป็นกระต่ายจ้า
กระต่ายนะ ฉัน
อาฉัน
ฉัน เป็นกระต่าย เป็นกระต่าย
เป็น
น้อยมีหางเดียว
กระต่ายน้อยมีหางเดียว
สองหู ยาวสั่นกระดุกกระดิก กระโดดซ้าย เพื่อนฉัน เพื่อนฉันคือเธอ เพื่อนฉันคือ อ่าดูนะอาจารย์แดงใครทำไม่ได้
โอเค โอเค
ตอนนี้สั่งให้เป็นกระต่าย
อ่าเป็นกระต่ายนะคะ
ลองให้เป็นกระต่าย ฉัน ฉัน ฉันเป็นกระต่ายน้อยมีหางเดียว สองหูยาวสั่นกระดุกกระดิก กระโดดสี่ขาทำท่ากระดุกกระดิก เพื่อนฉัน คือ
ตั้งใจมาก
เธอ คือเธอ โอเคนะเป็นกระต่ายน้อยลงแล้วหายใจลึกๆกางแขน บิน บินดาลาดาลาเล่นลมบินบินดาลาดาลาเล่นลมบินลองบินลอย บินลองบินลอย อ่านะคะ ท่าต่อไปนี้เป็นท่าที่จะหน่วยนาบอ่า อ่าจำได้ไหมอ่าแกงขึ้นมา แกงให้เป็นจังหวะนะคะแกงให้เป็นจังหวะของการหายใจ
อ่าค่อยๆนะคะหายใจเข้าหายใจออกนะคะ
วาดแขนไป
อ่าวาดแขนไปตีหน้าเพื่อนแล้วค่ะคุณครูคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
อ่า อ่า
อ่าแกว่งแขน
น่าจะเอาห้าท่าก่อนนะเมื่อกี้สวัสดีแล้วนะท่าที่สอง
ไว้ใช้ในการออกกำลังกาย
เหยียดขวาไว้ ซ้ายไปตบ เหยียดซ้ายไว้ขวาไปตบ เหยียดขวาไว้ซ้ายไปตบ ท่าที่สองนะ ท่าที่สาม เหวี่ยงแห หนึ่ง สอง สามมาซ้ายหนึ่ง สอง สามอ่าอันนี้คือท่าที่สามนะ ท่าที่สี่
นายนายนาย
ถนัดถนัด ถ้าถนัดค่ะ
ดูเท้าด้วยนะคะ ไม่จะพา อ่าท่าที่สี่นะ ท่าที่ห้าดำนา เอาเอาห้าท่าก่อน